สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงอาจารีชัยกิติพร อายุรแพทย์โรคไต ประจำโรงพยาบาล Synphaet Seriruk ค่ะ ปัจจุบันนะคะ โรคเบาหวานถือว่าเป็นสาเหตุสำคัญนะคะ ที่ทำให้เกิดภาวะไตเสื่อม ภาวะแทรกซ้อนทางไตจากโรคเบาหวาน มักจะเกิดหลังจากที่เป็นโรคเบาหวานอย่างน้อยประมาณ 5 ปี พยาธิสภาพนะคะ โรคไตนะคะ จากโรคเบาหวานนะคะ เกิดเนื่องจากนะคะ เวลาที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูง จะส่งผลให้เกิดการไหลเวียนของเลือดที่ไปเลี้ยงที่ไตมากขึ้น ทำให้แรงดันของหลอดเลือดไตสูงขึ้น เกิดพยาธิสภาพของหลอดเลือดไต นานไปนะคะ หลอดเลือดไตก็จะเสื่อม เนื้อเยื่อไตก็จะเป็นพังผืดนะคะ แล้วก็จะเกิดในเรื่องของโปรตีนรั่ว สุดท้ายก็เกิดไตวายค่ะ โรคไตจากเบาหวานนะคะ แบ่งเป็น 5 ระยะนะคะ ระยะที่1เนี่ยจะเป็นระยะที่การทำงานของไตนะคะ มากขึ้นอย่างเดียวนะคะ แต่ตรวจเลือดหรือว่าตรวจปัสสาวะเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติอยู่ ระยะที่ 2 จะเป็นระยะที่มีเรื่องของไข่ขาวหรือแอลบูมินในปัสสาวะนะคะ ระยะนี้เนี่ยก็จะมีไข่ขาวในปัสสาวะเนี่ยได้เป็นครั้งคราวนะคะ แต่อาการในของผู้ป่วยเนี่ยก็ยังไม่มีนะคะ ระยะที่ 3 จะเป็นระยะที่แอลบูมินในปัสสาวะเนี่ยมีมากขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเกณฑ์ 30-300 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ระยะนี้ผู้ป่วยบางรายอาจจะมีภาวะความดันโลหิตสูง ส่วนระยะที่ 4 จะเป็นระยะที่พบแอลบูมินในปัสสาวะมากขึ้นนะคะ ก็คือเกินกว่า 300 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ผู้ป่วยก็จะเริ่มมีปัญหาไตเสื่อม ส่วนระยะที่ 5 ไตจะเสื่อมมากขึ้นจนถึงขั้นไตวาย ก็จะถือว่าเป็นระยะท้ายสุดค่ะ ปัจจัยเสี่ยงนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคไตจากเบาหวานนะคะ ก็คือผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนานเกินกว่า 5 ปี โดยที่ไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลได้นะคะ หรือมีภาวะความดันโลหิตสูงที่ไม่สามารถควบคุมได้นะคะ หรือมีประวัติคนในครอบครัว มีภาวะไตเสื่อมจากโรคไต หรือกลุ่มของคนไข้ที่มีการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะบ่อยๆนะคะ ก็จะส่งผลให้ไตเสื่อมค่อนข้างไวนะคะ อาการนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคไตจากเบาหวานนะคะ เริ่มแรกจะไม่มีอาการอะไรนะคะ ส่วนถ้าเกิดมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะมากขึ้น ก็อาจจะเริ่มมีอาการบวม โดยอาการบวมจะเริ่มบวมที่ขาก่อนนะคะ แต่ถ้าโปรตีนในปัสสาวะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเริ่มมีบวมที่ใบหน้า หรือบวมทั้งตัวได้นะคะ ส่วนถ้าถึงขั้นที่ไตวายแล้ว ผู้ป่วยจะมีอาการอ่อนเพลียนะคะ เบื่ออาหาร คลื่นไส้อาเจียน มีภาวะโลหิตจาง เป็นตะคริวนะคะ หรือว่าคันตามตัว หรือว่าซึมหรือชักได้นะคะ วิธีการรักษาและป้องกันโรคไตจากเบาหวานนะคะ อันดับแรกเลยควรที่จะต้องมีการควบคุมระดับน้ำตาลนะคะ ให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะคะ ควรคุมความดันโลหิตนะคะ โดยเฉพาะความดันโลหิตตัวบนเนี่ยไม่ควรให้เกิน 130 มิลลิเมตรประหลอดนะคะ ควรมีการควบคุมอาหารนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของหวานนะคะ พวกขนมหวานนะคะ หรือว่าลดแป้งลดน้ำตาลลงนะคะ ควรควบคุมของเค็มแล้วก็ของทอดด้วยนะคะสำหรับคนที่มีภาวะไตเสื่อมแล้ว แพทย์บางท่านเนี่ยอาจจะให้มีการควบคุมโดยการจำกัดโปรตีน หรือการบริโภคน้ำดื่มในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยไม่ควรที่จะซื้อยารับประทานเองนะคะ โดยเฉพาะยาในกลุ่มของยาโรคปวดข้อแก้อักเสบของข้อนะคะ ควรที่จะงดสูบบุหรี่ด้วย ลดน้ำหนักตัวแล้วก็ออกกำลังกายนะคะสำหรับโรคเบาหวานนะคะ หมอแนะนำว่าควรจะมีการตรวจแอลบูมินในปัสสาวะ หรือการทำงานของไตเป็นระยะระยะนะคะ อย่างน้อยปีละ1ครั้ง เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะสามารถป้องกันภาวะไตเสื่อมจากโรคเบาหวานได้แล้วค่ะ